กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตามคำขอครับผม พอเที่ยงอยู่ในตัวจังหวัดแต่ว่าแม่สังวานอยู่พี่ครับผมน้ำเยื่นหลายคนหลายท่านว่าโอ้ยไปตามให้แน่ไปตามให้แน่มาอยู่ครับแต่ว่ามาต้องกาว่าจังหวะว่ามาให้ได้คลิปเพิ่นเลยครับผมเนาะให้ได้ความฝันเพิ่นเลยถ้ามาแต่ต้นวีคขันแม่สังวานบ่ฝันก็สิได้กลับเมื่อซื่อๆเนาะครับผมเนาะแต่ว่าถือว่าโชคดีครับมื้อนี้เดินทางมาแม่สังวานว่าฝันใหม่ๆหมาดๆเลยว่าซั่นโอ้ยผีผีคนซื้อปูครับผมตายไปใหม่ๆแม่แน่เนาะแม่สังวานเนาะตายไปใหม่ๆครับผม
ตายบางหาเก็ด
เพิ่นมาบอกครับผมเพิ่นมาบอกแม่สังวานจือเอาเด้อว่าซั่นเลขสามตัวผมได้ครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวไปฟังน้ำกันครับว่าสิเป็นเลขตัวใดชุดใดเดี๋ยวให้พี่น้องไปฟังจากปากแม่สังวานเองเนาะครับผมเนาะพอเที่ยงจะบอกก่อนครับผมสิเป็นตัวเลขที่ท่านชื่นชอบหรือบ่เดี๋ยวต้องไปฟังจากปากแม่สังวานอ่ะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณแม่สังวานครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีครับแม่สังวานครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า
คุณแม่สังวานฝันแม่นครับผมเนาะ
สวัสดีครับคุณแม่สังวานครับ
โอ้ยฝันแม่นแห้งครับผมงวดก่อนถึงว่าสิเป็นหกหนึ่งก็จริงอยู่ครับแต่ว่า เอฟ ซี พอเที่ยงนี่เข้าใจกันครับผมเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้านี่ถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันพอเที่ยงจะบอกตลอดเลยถึงว่ามี เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีดวงกับคุณแม่สังวานเนาะครับผมเนาะเพิ่นก็เลยได้ฝากเงินมาให้ครับผมฝากเงินมาให้บ่หลายดอกครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้ำใจขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะครับผมเนาะที่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้คุณแม่สังวานถึงเป็นเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นน้ำใจเนาะเพิ่นมีโชคเพิ่นมีดวงเพิ่นก็อยากให้อยากแบ่งปันเอ้าแม่รับเลยบ่หลายดอกครับแต่ว่าก็เป็นน้ำใจเนาะแม่เนาะ
จ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆบ่ได้ว่าดอก
อ่า หกหนึ่งครับผมหนึ่งหกหกหนึ่งกับหกกับเก้าตัวเดียวกันฮะเอาลงซะแม่ว่าเป็นหยังแม่เท่านั้นพอแล้ว
อืม
มาเอาความฝันใหม่งวดนี้คือสิได้สามตัวเนาะแม่เนาะ
ได้อยู่
นานเห็นบ่
แต่ว่าจักสิเป็นจั่งใดดอกเด้อ
ถือใจคัก <laughs> จังสี่แม่จังเวียนเอาบอกเลยแม่ความฝันฝันจังไหนเนี่ยอันบอกซูซี่ฟังเลยครับ
ฝันว่าอันเห็นป่าหอยเล่ามาเล่ามาเฮือนทั้งลูกเล่าอีกุ้งแล้วก็อีปูอีปูน่ะมันตายแล้ว มันมา มันมาเฮือนก็ว่าลูกมันก็มาคือกัน มันว่าอีแม่ก็อยากกินมาม่าเอ้ามึงอยากกินมาม่ามึงคือบ่ซื้อให้ลูกมึงกินตกก็เลยว่าเอามาต้มเป็นหยังล่ะถามมันก่อนอ้าเพิ่นว่าคอยสิบอกเจ้าเลขเพิ่นว่าบอกว่าจังไดบอกมาเบิ่งตัวเพิ่นว่า มันก็เลยว่าฟังอันนี้ดีไดมันว่าเจ้าอย่าหลงไดมันว่ามันบอกจังซี่ล่ะอีอีปูนั่นมันก็ว่า อันหกสี่เก้ามันว่าจังซี่ตัวล่ะ
หกสี่เก้า
เออหกสี่เก้ามันว่ามันบอก
อืม
จักสิเป็นจังไดแล้วเนาะ
ครับ
จำได้พอดีเสด็จขึ้นหูเมื่อปุ๊บเลย กดว่าเท่านี้ล่ะ พันประมาณจักโมทุ่มเนาะประมาณห้าหกทุ่มนี่ล่ะ
อืม
มันมันเสือบไป
กึ่งหลับกึ่งตื่นสิบ่แม่
เออ มันแบบว่ามันนอนบ่ค่อยรับปานใดเนาะบัดมันก็เลยหูเมื่อขึ้น
ชื่อ ชื่อปูนี่เป็นไผ
บัดนี้ อันปูนว่ามันตายแล้ว
โอ
ลูก้ลุงโสหอยนั่นตายแล้วนี่
คนตายบ่นี่
มันตายล่ะ
อืม
ลูกลุงโสหอยเห็นบอกมันมาอ้ยู่เห็นหน้าพ่อใหญ่คำปันป่าหอยแม่มันนั่นอีกุ้งอีปูเอื้อยมันนั่น
โอ อื ม
มันมาเฮือนมันมันมันมีนักหน่อยลูกมันอีกผู้นึง
มานำนั่นบ่ครับ
ไม่ยิ่งมานำสี่คนผุนมันหน่อยๆนี่
โอ้เด็กน้อยนั่นสี่คน
มันมาเฮือนอืมสี่คนกับมันน่ะล่ะสี่คนกับป้าแม่มันละกะน้องมันละกะอีปูละกะไม่ยิ่งอีกอันเล็กหน่อยนั่น หน่อยๆประมาณจักปีเนาะประมาณสามสี่ปีนี่ล่ะคือ
อืม
ไม่ยิ่งนั่น มันมาแม่เขาอยากกินมาม่ามันมามันเบา อยากกินมาม่าก็ไปซื้อที่ละปูโอ้อันกุ้งเอ้ยมาต้มให้มันกินแล้วจะค่อยเมื่อว่ะเขาไม่ได้เมื่อง่ายดอกสองสามมื้อเขาจังสินี้เมื่อมันว่ะมันเพิ่นเบา
เพิ่นว่า
เออมันว่าจังสี่เออ
ในความฝันนั่น
สองสามมื้อเขาจังค่อยสินี้เมื่อนี้เมื่อวันพุธมันมันหอดหอดบอกวันได้วันพุธมันว่ามันบอก มันบอกจังสี่
เอาเอาในความเป็นจริงแต่เราว่าเสียชีวิตแล้วมีลูกสามคนดีๆบ่
บอกแล้วมันมีคนเดียว
อ๋อ
มันมีผู้ชายได้เป็นผู้ชายผัวมันกะคนคนมันเอาเมืองลาว
แต่ว่าหันในความฝันมาผัดมีลูกสามคน
เออ มันมีผู้เดียวมันมานำ
บ่บ่แม้ที่ที่ในความฝันนั่น
มันมีสามคนเป็นจังสี่แม่มัน
อ๋อ
แม่มันนั่นแม่ป่าหอย
โอ้
แม่มันละกะอีกุ้งกะอีปูเอื้อยมันละกะลูกมันแม่ยิ่งมันบ่มีแม่ยิ่งธรรมดามันเป็นผู้ชายได้นี่
โอ้มีแต่ มีแต่สัตว์น้ำเบิดตอนนี้ <laughs> กุ้งปู
มันหมา
หอย
อีหอยนั่น แม่เพิ่นนั่นซื้อซื้ออันไหม
แม่ซื้อไหม
เออแม่เพิ่นซื้อไหม
ตัวเรามาบอกนั่นที่เราเสียชีวิตนั่นซื้อปูซื้อกุ้ง
อี เอออีปูอีปูตัวมันตายซื้ออีปู
โอ้ซื้อปู ผู้ใดเป็นกุ้งบัดนี้เอื้อยบ่
อีกุ้งน้องน้องสาวอีปู
น้อง น้องหอยนั่นดิ
อีหอยนั่นมันบ่ได้ว่าบ่ได้มาหูแต่ว่าแม่ป้าหอย
โอ
แม่ลูกสาวกกเล่าแม่ป้าหอยเอิ้นเล่าว่าป้าหอยไปสั่นนา
้ แต่ว่าในความฝันมาสามคนสี่กับลูก
เออ มาสามคนสี่กับลูก
ลูกเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ลูกเพิ่น
มันขึ้นมาเฮือน มี แต่ว่ามันหักบ่มีลูกแม่ยิ่งบัดมันมันตายแล้วมันมีลูกผู้ชายเพราะว่าเขาหนีไปพุ่นมันเป็นบ่าวละเดียว
แต่มาในความฝันมันเป็นแม่ยิ่ง
เออมาในความพันเป็นแม่ยิ่ง
อื
โอ้เป็นลูกอีกุ้งไหมลูกอีกุ้งแล้วแม่ยิ่งนั่นมันออกจากบ้านเฮาอีพักบุงนั่น
ม อืม
กำลังสามสี่ปีนะ
เอาเฮาเฮาบ่ได้สับสนหรอกนะครับผมเนาะเพิ่นมากันสามคนสี่กับลูกเอาจังซี่ครับผม
แม่เพิ่นก็กลับ อืม อืม อืมเพิ่นว่า
เพิ่นมาห้องบอกแม่สังวาน
เพิ่นจะบอกว่า อันจำได้อยู่บ่อ้ามันว่าคอยสิบอกเลขเจ้าบอกจังไดล่ะบอกมา อันหกสี่เก้ามันว่า
หกสี่เก้า
จำได้เนาะ
อ
จักสิแม่นที่ไหนเท่านี้ล่ะ
ืม
หกสี่เก้า
บ่มีสองตัวสองตัวเพิ่นบ่ได้บอกบ่
บ่เลยบอกแล้วก็บอกแต่เท่านี้เนาะ
หกสี่เก้าสามตัว
กับเพิ่นว่าสิกลับอันสองสามมื้อเพิ่นว่า
หางเดียวเก่งๆ
สองสามมื้อแล้วสิกลับเพิ่นว่าสิตัวล่ะสิกลับเมื่อกลับเมื่อถาดพนมเพิ่นอยู่ถาดพนมได้นี่เพิ่นมา
อ๋อ เฮาเช่าอยู่สบสองกับสาม
แต่แต่เจ้าเด้อ
เดี๋ยวเจ้าเด้อ ฮะ
สองสามมื้อก่อนสิกลับเพิ่นว่าเพิ่นบอก เพิ่นก็บ่ได้ไว้เองเด้อเพิ่นว่ามันจะสิกลับเนาะ
อืม เออ
บ่ฮู้นำเพิ่นแล้วตัวนี้
กลับสองสามมื้อ
สองสามมื้อสิกลับเพิ่นน่ะเพิ่นว่า
สี่เก้า
กลับบ้าน
เก้าสี่ยังสี่บ่บ่ฮู้จักคือกันเนาะครับผมท่านผู้ชม
บ่ฮู้แล้วก็หมุน
ว่าพอเที่ยงเอาตาม
หมุนเลขหกนำติละเนาะ หกเก้าสี่หกสี่เก้า
โอ้หกเก้าโอ้โหการตัดนี่
หกสี่เก้า
การตัดนี่พอเที่ยงจะบอกเอฟ
เออ
ซี ตัดอยู่แล้วครับผม
เดี๋ยวเพิ่นว่าสิหกสี่เก้า
ครับ
อืมก็หมุนนำปานนั้นติล่ะ
หมุนเอาเนาะถ้าไผบ่มักสามตัวเนาะหกเก้าเก้าหกสี่เก้าเก้าสี่สี่หกหกสี่
หมุนหกเก้าหกเออ สิเป็นจังไดแล้วบ่ฮู้นำอืม
มันบ่แน่ได้ครับออกออกสี่หกไปแล้วอาจจะออกหกสี่ก็ได้
อืม มันสิมาอีกบ่หันคือจังมันมาแล้วเนาะ
ว่ามันมาได้เด้
อืม
มาอยู่เด้
อืม
หกเก้ามื้อนี้เนาะ
อืม
บ่แน่แล้วหาเพิ่นบอกมาสักสามตัวเฮ็ดจังไดตรงๆเลยก็ได้ตัวเนาะ
อืม
หกสี่เก้าเพิ่นยังว่าจื้อเอาเด้อเพิ่นก็ยังบอกอยู่จื้อได้บ่ล่ะ
อืม
เพิ่นย่านจื้อบ่ได้เพิ่นก็ยังมาบอกย้ำอีกอยู่
อืมอันว่าท้องช้ำมือสิกลับเพิ่นว่าเพิ่นบอก
เอานะครับผมเนาะไปแอมสิถามยังอีกบ่
ครับผมมีครับเอาตามคุณแม่ว่าเลยครับผม
อืม อืม
เอาตามเพิ่นบอกนี่ล่ะเนาะหกสี่เก้านี่ล่ะเนาะ
หกสี่เก้า ครับผม ครับผมพ่อเทือง
อืม
บ่ต้องหลายตัวหลายหางดอกให้พี่ให้น้องลงทุนหน่อยๆได้เงินได้หลายโลดเอา
อืม แม่นอยู่แล้วแต่
เพราะว่าเพิ่นคนหนึ่งที่ฝันแม่นอยู่แล้วครับผมท่านผู้ชมคุณแม่สังวานนี่
อืม
งวดแรกกับเขาตรงเป๊ะเลยครับผมเขาจังๆเลยเก้าหนึ่งเนาะครับผมเนาะ เที่ยวนี้เป็นผีคนซื้อกุ้งครับเสียชีวิตไปแล้วแม่นได้เนาะ
ปูปู
โอ้ผีคน คนซื้อปูครับผมเพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
อีกุ้งมันยั่ง อืม
เพิ่นมาหาแม่สังวานบอกว่าจำเอาเด้อว่าสั่นหกสี่เก้าจำได้บ่ล่ะเพิ่นยังย้ำอยู่เด้จำได้บ่ล่ะว่าสั่นโอ้ยครับผมเพิ่นย่านตั้งแต่
อืม บ่เคยฝันเห็นมันจักเถื่อกำลังมีเมื่อคืนฝัน
เพิ่นย่านตั้งแต่บ่ถือสามตัวตรงเนาะเพิ่นเลยว่าจำได้บ่ล่ะอุ้ยก็จำได้ละเนาะแม่สังวานว่าจำได้เลยละฟ้าวตื่นขึ้นมาเขียนไว้เลยเอ้าไปมาก็ลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมหกสี่เก้าท่านไหนบ่มักสามตัวก็ตัดเลนเอาครับผมหกสี่สี่หก
กำลังจะไปฝันเห็นเนาะ
หกเก้าเก้าหก แล้วก็สี่เก้าเก้าสี่แต่ว่าพอเที่ยงว่าท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ซื้อหกสี่เก้าให้ถึงสามตัวตรงๆเนาะครับผมเนาะได้มีเงินมีคำสุผู้สุคนครับผมพอเที่ยงกันโอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะครับอยากได้สามตัวตรงๆไปให้พี่ให้น้อง เพื่อว่าได้ไปปลดหนี้ปลดสินเนาะแม่สังวานเนาะ
จ้า
อ่ะ ให้มากระจัดครับผมขาดในเบื้องบนคุณสนานพอเที่ยงยังมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันแนวทางของวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปดให้ทุกท่านโชคดีโชคดีมีตังใช้ทุกๆคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยค้าซอยขายผู้ใดนั่งเบิ่งแต่เขาเจ้าขายโอ้เจ้าของไรบ้านวีวีอยู่ล่องหมูซาไปใส่เบิ่งครับผมได้ไปแล้วขายของดีครับผมสีพึ่งน้องจางโชคดวงกะมี่ครับผมเนาะท่านใดได้ไปซอยค้าซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผมขอบคุณหลายๆครับแม่สวัสดิ์ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
มงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องช้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องช้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังช้างมาไปได้ง่าช้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนปูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องช้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปูเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมีอยู่กินสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปูเปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปูวิโรธวิโรธยัตนบนคือปูรอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลยปูรอดมาจากสายปูรอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปูรุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา